เพื่อนๆชิมรสชาติดูนะครับ ถ้ารสชาติโอเคแล้วตามเพื่อนๆชอบนะครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับตามความชอบ เสร็จแล้วก็ราดลงไปใส่ในปูเลยนะครับที่เราเตรียมไว้ เคล้าเข้ากันแบบนี้ครับ ต่อมานะครับ น้ำหอมที่เราหั่นไว้นะครับผักชีใบยาวและใบตองโอนะครับ ใส่ลงไป ต่อมาเป็นมะม่วงที่เราสับไว้นะครับ ใส่ลงไป มะม่วงชิ้นใหญ่มากเลยนะครับวันนี้ วันนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ จะไม่เปรี้ยวมาก เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ หอมมาก นี่ครับ สีสัน น่าทานไหมครับเพื่อนๆ คลุกให้น้ำยำเข้ากันนะครับ